ก็ฟังทางนู้นนะครับถ้าไม่มีนะครับ
สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่
อ่าพี่ผู้ชาย
ยี่สิบห้า
คนใส่แว่นนะครับ
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สีม่วงนะครับตรวจสอบรายชื่อ
วันนี้ผมก็มาร่วมงานวิ่งที่
หน่วยแก้ปัญหาทางนู้นครับมีปัญหาปรึกษา
จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับก็ใกล้ๆบ้านผม
ท่านสนภูมิ
เอ่อให้เวลาตัดสินใจถึงสองทุ่มนะคะยังรอได้อยู่ใครสนใจซื้อเสื้อนะคะ
เองนะครับก็บ้านผมเองเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เป็น อ่าวันนี้ยังไม่ได้แข่งนะครับ
ตัดสินใจถึงสองทุ่มค่ะเพื่อน
วันนี้เป็นการ รับเสื้อแล้วก็รับบิ๊บรับหมายเลขนะครับ
ตอนนี้ซื้อตัวเดียวแต่สองทุ่มอาจจะซื้อสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
โอ้ยแมนอยู่บน
อ่าวันนี้ยังไม่ได้แข่งนะครับก็ตามที่พูดไปนะครับ
ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ใครซื้อเสื้อตอนนี้ท่านศึกษาจะเป็นผู้มอบนะคะ
นี่นะครับ ก็งานจะอยู่ด้านในนะครับผมก็ได้สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาคือว่าอย่างแต่คือใส่กันแบบนี้นอนวันนี้
วันนี้ก็เป็นแค่วันมาเช็ค
ครับ ก็เหลือน้อยแล้วนะครับเสื้อเหลือน้อยแล้ว
ชื่อเฉยๆนะครับก็เดี๋ยว
ครับถ้า
อีกสัก
พรุ่ง
สนใจ
ครู่ก็ไปเจอนะครับ
นี้มีขายนะคะ
นะครับ ก็เดี๋ยวตามเข้าไปเลยนะครับ จุดแรกก็จะเป็นการค้นหารายชื่อนะครับ นี่
ครับค้นหารายชื่อก็ได้นะครับ
ตรงนี้นะครับ นี่
อ่าเอาชื่อเอาบัตรก็ได้นะครับ
ก็เดี๋ยว เป็น อของเด็กชายกระชับจะวิสิตการรักษาครับ
บัตรประจำตัวให้ก็ได้นะครับ
กอไก่ชอช้างไม่หันอากาศชอช้าง
แฟนซี เอ่อ ไม่เห็น ครับไม่มีครับตอนแรกว่าจะทำอยู่ครับพอดีมันงานยุ่งๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
นี่นะครับ แล้วก็ของหนูการการรักษาครับ
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับอ่าเรามี
การลันใช่ไหมหนูกรานนะครับ
อ่า
นี่นะครับอันนี้นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ค้นหารายชื่อนะครับ
ครับถ้าท่านค้นหานี่นะครับ
กำลัง อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใบชื่อนะครับจะอยู่ตรงนี้สองใบนะครับ เดี๋ยวก็ไปจุดถัดไป
ครับหาบหาบทางนี้ครับ
อันนี้ฮาร์ปจะเป็น
เลขที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นของพ่อนะครับ อ่า
ครับ
ฮาร์ปจะ ครับ
หาบครับมินิมาทางนี้นะครับสลันทางนู้นนะครับ
อันนี้จะเป็นของผมนะครับ ของพ่อก็จะอยู่ตรงนี้
อันนี้วิ่งเท่าไหร่ลูกนี่
ครับวิ่งมินิครับสิบ
โอ้นี่นะนะนี่นี่ท่าน ครับ
ได้ครับ
อ่าจะรับให้พ่อเลยครับอ๋ออ๋อคุณพ่อ
นี่ครับ
ครับเชิญครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ
ครับตัว
ก็ได้มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
นี่
ครับมินิทางนี้ครับมินิ
บิ๊บ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็เป็นคิวของผมนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
นี่นะครับ
หาทางนี้นะครับตรวจสอบรายชื่อลำดับเลขที่นะครับ
เดี๋ยวไปด้วยนะ